น้องออยค่ะ โอ้น่ารักทุกคนเลย
โอเค
น้องอะไรครับ
น้องไมเดีย
ไข่ตุ๋น
วันนี้เราจะ
ไข่มุก อ่างเปา
ร้องเพลงอะไรกันดี
น้องๆอยากให้พวกพี่อุ้ยมีคนชื่อน้องโตโต้ด้วยน้องโตโต้
ขอ พวกพี่
น้องชื่ออะไรเฮ้ยน้องชื่ออะไร น้องชื่อ
ตัน
น้องชื่อ ชอบทำท่า อย่างนี้อย่างนี้อ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อพีชอบทำท่าอย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้อาจจะยัง น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
เฮเลน
น้องชื่อ ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ น้องชื่ออะไรอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่าอย่างนี้ น้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่า อย่างนี้ ชื่ออะไร น้องชื่อ
มีนา
น้องชื่อ
มีนา
ชอบทำท่า แบบ Y2K อะไรอย่างเงี้ย น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
โซดา
น้องชื่อ
โซดา
ชอบทำท่า
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
อาจจะเป็นแบบอย่างนี้อะไรน้องชื่อ
ชื่อแพรวค่ะ
น้องชื่อ
แพรว
ชอบทำท่า นี่ อย่างนี้
ผา
ผา เฮ้ยมันแบบ
ผา
ผู้ผาต้องมีแบบนาสิกด้วยผู้ผา น้องผู้ผาชอบทำท่า ทำท่าไง เนี่ย น้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่าอย่างนี้ อย่างนี้นี่น้องชื่ออะไร น้องชื่อ อย่างนี้แบบ เขิน
แตงไทยค่ะ
น้องชื่อแตงไทย น้องชื่อแตงไทยชอบทำท่า เนี่ยทำท่า น้องชื่อ
มีนา
ชอบทำท่า เอ้ยอย่างนี้เก่งมากเลยอะทำไมร้องเพลงเก่งขนาดนี้อะ
จริงค่ะ ป.6 นั่งแถวป.6 ใครอยู่ป.5 นั่งแถวป.5 นะคะ